สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูมันทอดนะคะ เผือกทอดนะคะ สูตรเดียวกันกับการทำกล้วยแขกทอดเลยนะคะเนี่ยค่ะ มันเราได้เป็นมันสีส้มมานะคะ มันเทศก็จะมีสีส้ม สีเหลือง สีม่วงนะคะ ชอบสีไหนก็เอาสีนั้นได้เลย แล้วก็มีเผือกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ อันนี้หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ ยาวๆเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งกรอบนะคะ แป้งทอดกล้วยนี่ค่ะ ที่หาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดนะคะ แป้งที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นแป้งกรอบตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แป้งทอดกล้วยนะคะ ของครัววังทิพย์นะคะ ก็จะมีส่วนผสมที่เขาผสมไว้แล้วนะคะ เป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะ ก็หาซื้อได้ทั่วไปเนาะ พวกในห้างก็มีค่ะ ในโลตัสบิ๊กซีมีหมดเลย ใช้ประมาณ1ถ้วยนะคะ หรือประมาณ100กรัมนะคะ ต่อมาค่ะ มะพร้าวขูดขาวนะคะ1ถ้วย อันนี้ก็ขูดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นสีขาวๆนะคะ ใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ จะหอมแล้วก็อร่อยค่ะ มันด้วย น้ำตาลทรายครึ่งถ้วยค่ะ หรือความหวานแล้วแต่ชอบได้เลย น้ำปูนใสนะคะ2ช้อนโต๊ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ มีงาขาวแล้วก็งาดำนะคะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเหมือนกัน มีใบเตยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตอนทอดด้วยนะคะ มีน้ำสะอาดนะคะ นิดนึงค่ะ เอาไว้มาผสมแป้งค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำมันสำหรับทอดค่ะ ส่วนผสมมีคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เริ่มจากการนวดแป้งก่อนนะคะ เอาแป้งใส่ลงมาเลยค่ะ แป้งกรอบที่เราเตรียมไว้เนี่ย ก็น้ำตาลทราย น้ำปูนใส แล้วก็เกลือเล็กน้อย ใช้มือนะคะ ค่อยๆนวดใช้น้ำปูนใสเพื่อที่จะให้ขนมมันทอดเผือกทอดของเราเนี่ยกรอบนานขึ้นนะคะ ทีนี้ค่อยๆใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ลองยกขึ้นมาดูแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาเป็นสายแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวขูดขาวนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้แหละทำให้ขนมเราหวานมันอร่อยนะคะ แนะนำให้เป็นมะพร้าวขูดขาวนะคะ ที่เราขูดเองนะคะ มันจะสดใหม่แล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ เวลาที่เราทอดเนาะ ใส่หมดเลย1ถ้วย พอผสมทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ลองชิมรสชาติดูได้ค่ะ ว่าเราชอบรสชาติประมาณนี้ไหม ถ้าอยากให้หวานกว่านี้นิดนึงก็สามารถเติมน้ำตาลได้นะคะ หรือว่าต้องการให้มันเค็มขึ้น ก็อาจจะใส่เกลือได้อีกเล็กน้อยนะคะ ก็ลองชิมดูค่ะ พอแล้วค่ะ อร่อยแล้ว ใส่งานะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะทอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผสมไปได้เลย แล้วก็งาขาว ใส่เยอะได้ตามชอบเลย จากนั้นก็เอามันนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ทั้งมันทั้งเผือกเนี่ยค่ะ เอาลงมา นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กระทะเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็ใส่ทั้งเผือกทั้งมันที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ลงมาทอดเลย ก็เอาคลุกๆให้ทั่วๆนิดนึงนะคะ ระหว่างทอดเราก็คนด้วยนะคะ เพื่อให้เขากรอบสม่ำเสมอกันค่ะ พอแป้งเริ่มที่จะเกาะตัวกันเป็นก้อนๆดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ เพิ่มความหอม ขยำนิดนึงก็ได้ค่ะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ เมนูนี้ค่ะ ใช้เวลาทอดประมาณ 10 นาทีได้นะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเผือกกับมันของเราเริ่มเปลี่ยนสีเป็นแป้งเขาจะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มจะกรอบละ แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ไปสะเด็ดน้ำมันไว้ที่ตะแกรงนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดจนเสร็จเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการจัดเสิร์ฟกันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูเผือกทอดมันทอดของเรานะคะ ก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ ทานร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ ถ้าชอบก็ลองทำทานดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ